สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มีเมนูนะครับ แกงพะแนงหมูนะครับผม ก็จะมีหมูนะครับ มีกะทินะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอย มีน้ำตาล มีผงปรุงรสต่างๆนะครับ พริกแดงหั่นนะครับผม เอาเม็ดออกครับ พริกแกงครับผสมกะปิไว้เรียบร้อยนะครับ พริกแกงพะแนงนะครับ เดี๋ยวไปทำการแกงก่อนนะครับ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ เอาพริกแกงลงไปผัดกันนะครับ เคล็ดลับนะครับ อยู่ตะเหนียมแล้วครับ ใจน้ำมันเอาเครื่องลงไปผัดนะครับ สีสันจะได้สวยนะครับ พริกแกงได้ที่ใส่กะทิลงไปครับ กะทิแตกมันแล้วครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ แดงนั่นนะครับ เดี๋ยวจะใส่จิ้นหมูแล้วนะครับ ใส่เครื่องปรุงรสใส่น้ำตาลลงไปครับผม เสร็จแล้วใส่หมูลงไปครับ คนเข้ากันครับ แกงไปเมินๆครับผม เดี๋ยวสักกำจะเติมน้ำแล้วนะครับ รอจิ้นหมูมันได้ที่ก่อนนะครับ หมูได้ที่แล้วครับ เติมน้ำลงไปครับผม หมูสุกเรียบร้อยนะครับ อือสีสันครับน่ากินมาก เอาพริกแดงสุกโรยหน้าลงไปครับ เสร็จแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไป เป็นอันว่าจบ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนนะครับ มาครับเรียบร้อยแล้วครับ อืมพะแนงหมูครับ อืมสีสันน่าทานมากครับผม พริกน้ำปลาก็มีครับ สุดๆครับวันนี้กินกับข้าวสวยนะครับ อืมแต่งหน้าแต่งตาสวยงามแล้วครับ อืมพริกน้ำปลายั่วๆครับผม มานะครับ มาจิ้มด้วยกันครับผม พะแนงหมูนะครับ หมูที่เขาใจนี่เป็นหมูสันคอนะครับผม ถึงจะถึงจะอร่อยนะครับ เพราะว่าจะติดมันนิดๆนะครับผม หมูหมูส่วนอื่นก็ได้ครับ แต่เวลาเขาแกงมาแล้วมันจะบอก รสชาติมันจะไปเหมือนยางนะครับ ถ้าเป็นสันคอจะอี้เลยครับผม อื้อหือกำลังดีนะ เมนูนี้นะครับ จะใจพริกแกงนักน้อยนะครับผม ถ้าบางอันจะบอกเข้มข้นนะครับ แกงพะแนงนะครับ ถ้าบอกเข้มข้นนี่บอกล้ำด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ ต้องเป็นฝอยๆนะครับ ถ้าหั่นหยาบนี่โอ้โหบ่ใจเลย บ่ใจเลยครับ ต้องเป็นฝอย มาครับมากินด้วยกัน วิธีการขั้นตอนยังก็ อ่า ส่วนประกอบอย่างต่างๆกับพอในคลิปนะครับเนอ ติดต้นคลิปนะครับ สุดยอด พริกน้ำปลาครับ เมนูนี้ก็ เมื่อนานได้กินนะครับเนอะ บริยะกินบ่อยนะครับ อยากบ่ได้ก็จัดมานั่นครับผม ผสมผสานกันไปนะครับกำกลิ่นเมืองกำกลิ่นไทยนะครับผม กำกลิ่นอีสานนะครับ อยู่ที่เขาชอบนะครับ เขาอยากอันใดเขาก็อันนั้นมากินครับผม วิธีการทำก็อยู่ที่เขาเหมือนกันครับ แต่เขาก็อ้างอิงถึงหลัก หลักความเป็นจริงนะครับ เขาจะใส่อย่างอยู่ที่เขาชอบแฮมนะครับ มาครับมากินด้วยกัน แกงพะแนงครับผม พะแนงหมูนะครับ สุดยอดแล้วครับ